สวัสดีครับ วันนี้มาเตรียมดินปลูกข้าวโพดครับ ใส่ขี้ไก่ไปแล้วครับหนึ่งรถ ใส่ขี้ไก่แกลบไปหนึ่งรถแล้วครับ เตรียมปลูกครับ ตอนนี้มาแต่งดินครับ มันเป็นหนองครับ ก็เลยมาถม มาถมมาแต่ง นี่ครับ ที่ไร่นี้มีประวัติที่ดีมากครับ มีคนทำมาแล้วครับ 2 ตัน 2 ครับ ไร่นี้ นี่ครับ 2 ตัน 2 แปซิฟิก พันธุ์แปซิฟิกครับ นี่ แต่ปีนี้แล้งครับ ต้องหาพันธุ์ทนแล้งครับปีนี้ เตรียมดินครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตครับ อัปเดตเรื่อยๆครับช่วงนี้ ช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูการปลูกข้าวโพดแล้วครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ